สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้ไปเจอขนมหวานถูกใจ ชอบกินเห็นที่ไหนจะต้องซื้อ ข้าวหมากค่ะ หอมหวานกำลังพอดี กินไม่หมดครั้งทีเดียวนะคะ เช้าครึ่งถ้วย เช้าครึ่งตัวนี้นะคะ แล้วก็ตอนเย็นหลังอาหารค่ำก็กินอีกทีหนึ่ง กำลังพอดีเลยค่ะ อาทิตย์แค่อาทิตย์หนึ่งก็สองกล่อง กำลังพอดี ก็เลยค้นหาข้อมูลคุณประโยชน์ของข้าวหมาก จาก Google เนาะแหล่งข้อมูลความรู้มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ ขออนุญาตอ่านนะคะ จะเป็นข้าวข้าวเหนียวดำจะเป็นข้าวดำหรือข้าวขาวก็ได้นะคะ ที่มาทำข้าวหมาก ข้าวหมากเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาตั้งแต่โบราณโบราณที่ทำแล้วก็ถ่ายทอดกันมา เป็นขนมหวาน ข้าวที่หมักกับยีสต์กับรากับยีสต์ในรูปของแป้งข้าวหมาก มาหมัก ยีสต์กับราก็จะไปทำปฏิกิริยาทำให้ทำให้เกิดเป็นมีแอลกอฮอล์จากแป้งเปลี่ยนแป้งเป็นแอลกอฮอล์เป็นแอลกอฮอล์เล็กน้อยนะคะ ซึ่งเวลาที่เราดีต่อสุขภาพยังไง ไปค้นข้อมูลมาฝากเพื่อนๆ มาดูกันค่ะ ขออนุญาตอ่านนะคะเพื่อนๆ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาตั้งแต่โบราณโบราณที่ทำแล้วก็ถ่ายทอดกันมา เป็นขนมหวาน คนสมัยก่อนได้คิดค้นการทำข้าวหมากโดยการนำเอาข้าวเหนียว นึ่งมาหมักกับราและยีสต์ในรูปของแป้งข้าวหมาก และยีสต์จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลหรือเป็นแอลกอฮอล์เล็กน้อย ข้าวที่หมักออกมาจะมีลักษณะนุ่มยุ่ย มีรสหวาน มีกลิ่นหอม แล้วก็อร่อย ใครที่ชอบข้าวหมากนี่เวลาเห็นนี่อดไม่ได้เลย ในข้าวหมากนะคะ เพื่อนๆ มีแบคทีเรียชนิดดีก็คือโปรไบโอติก จะมีแบคทีเรียชนิดดีที่มีอยู่ในนมเปรี้ยว นั่นก็คือโปรไบโอติก เวลาเรากินข้าวหมากเข้าไปโปรไบโอติกก็จะไปอยู่ในลำไส้ของเรา โปรไบโอติกตัวนี้จะทำให้เราไม่ท้องผูก ขับถ่ายได้ดี ปรับฮอร์โมน ปรับฮอร์โมนทำให้นอนหลับดี สตรีวัยทอง ใครนอนไม่หลับลองมา ลองมามาลองกินข้าวหมากดูค่ะ นอกจากหวานให้ความอร่อยแล้ว ยังมีประโยชน์ในการช่วยทำให้เรานอนหลับดีขึ้นนะคะ บำรุงกระดูก บำรุงกระดูก ดูดซึมแคลเซียมได้ดี ทำให้กระดูกแข็งแรง ผิว ผิวสวยใส ไม่มีสิว เมื่อเราขับถ่ายได้ดีเราก็ผิว ผิวพรรณก็ดีเนาะ สิวก็ไม่ขึ้น ช่วยในการขับถ่ายก็คือว่าเขามีไฟเบอร์ มีไฟเบอร์เยอะ การขับถ่ายก็เลย ก็เลยดี บำรุงเลือด ได้ อันนี้ข้อมูลจากแหล่งข้อมูล Google นะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะกินอะไร เราก็กินให้พอเหมาะพอควรเนาะ อย่างลุณีกินชอบจริงๆก็กินอาทิตย์ละสองครั้งค่ะ เราชอบเนาะ ก็กินอย่างอื่นด้วย มีข้อมูล มีสาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆทุกวัน เข้ามาคุยกันในใต้คลิปนะคะ มีข้อมูลแลกเปลี่ยนกันค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ Lunee channel นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ